อ่ะแล้วมาดูเรื่องใหญ่กันนะครับคุณผู้ชมฮะเกิดระเบิดขึ้นทั่วแบกแดดในอิรักมีคนเสียชีวิตมากมาย
ค่ะ อืมใช่ค่ะก็เป็นเหตุระเบิดรถยนต์กว่าสิบครั้งนะคะทั่วกรุงแบกแดดเมื่อวานนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่าเจ็ดสิบคนแล้วก็นับเป็นเหตุนองเลือดครั้งล่าสุดด้วยค่ะเหตุระเบิดรถยนต์เริ่มต้นเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นค่ะส่วนใหญ่เกิดขึ้นในย่านชุมชนชาวชีอะห์ตอนนี้ยังไม่มีฝ่ายใดอ้างความรับผิดชอบนะคะแต่ว่าดูจากลักษณะการโจมตีคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือ อิรักเหตุโจมตีที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดเกิดขึ้นในย่านฮาบิบิยาค่ะทางตะวันออกของแบกแดดใกล้กับเขตชุมชนชาวชีอะห์นะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตสิบสองคนแล้วก็บาดเจ็บสามสิบห้าคนอีกจุดหนึ่งก็คือย่านอัลมาลีฟเป็นย่านชุมชนชาวชีอะห์เช่นกันค่ะ
ครับ
ระเบิดสองครั้งกลางตลาดทำให้มีผู้เสียชีวิตหกคนนอกจากนั้นก็ยังมีเหตุระเบิดที่จุดอื่นๆในกรุงแบกแดดรวมทั้งหมดสิบจุดนะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยเจ็ดสิบคนแล้วก็บาดเจ็บอีกกว่าสองร้อยคนเหตุนองเลือดระหว่างชาวมุสลิมซุนนีแล้วก็รัฐบาลซึ่งครองอำนาจโดยมุสลิมชีอะห์ได้ประทุขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาคล้ายกับเหตุเข่นฆ่าระหว่างนิกายที่เกือบที่เกือบกลายเป็นสงครามกลางเมืองในช่วงปี สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด ค่ะสถานการณ์ที่เลวร้ายลงทั่วประเทศนะคะทำให้นายกรัฐมนตรีได้สั่งให้มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกองทัพแล้วก็เมื่อวันเสาร์ก็มีการปฏิบัติการไล่ล่านักรบอัลกออิดะห์ที่จังหวัดอันบาด้านติดพรมแดนซีเรียค่ะโดยกลุ่มดังกล่าวมีความเข้มแข็งขึ้นจากความช่วยเหลือของกลุ่มอัลนูสลาในซีเรียค่ะ
ครับ อันนี้นะฮะก่อการร้ายนะครับคุณผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ